เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนกำลังลุ้นอยากให้กลายมาเป็นคู่จริง สำหรับคู่ของหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ ณฉัตรกับสาวก้อย อรัชพร ซึ่งเรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักหวานออกสื่อกันอยู่บ่อยๆ และล่าสุดใน ไอ จี ของแจ๊ค แฟนฉัน ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่ารักกันนานๆนะครับ นายน้อย นายหญิง ต่อไปไม่กล้าอำนายน้อยแล้วครับ จะอำเบาๆตามที่ เอฟ ซี ขาหื่นขอมา แต่รายการ I Can See ที่เพิ่งจบไป ผมอำไปแล้วทำไงดี แล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถกับนายหญิงอีก งั้นผมอำเบาๆนะครับ แฮชแท็ก ผมจะไม่อำเรื่องที่นายน้อยเคยไปเที่ยว แฮชแท็ก ผมจะไม่อำเรื่องที่นายน้อยไปกับผม แฮชแท็ก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปพูดในรถแล้วกันครับ พร้อมแท็กหานิกกี้ ณฉัตรและก้อย โดยนิกกี้ก็ได้รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่า จะอำขอแรงๆนะครับ อย่าเบา และหนุ่มแจ๊คก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมไม่กล้าอำนายน้อยเยอะครับ เพราะเดี๋ยวผมไปขึ้นรถนายหญิง ก็ต้องแต่งเรื่องโกหกอีก แฮชแท็ก เพราะผมเป็นผู้กำกับคิดเรื่องเก่ง โดยงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ว่า สงสารแมวน้อยเถอะครับ แค่นี้ก็เป็นแมวน้อยแล้ว อย่าให้เป็นแมวบาดเจ็บเลย จัดไปเถอะครับลูกพี่ แค่นี้เบามาก แคปชั่นเด็ดมาก ขอแรงๆเลยค่ะพี่แจ๊ค ไปขึ้นรถสาวๆ ขอชงเข้มๆ ให้นายหญิงเขินตัวบิดหน่อยนะครับ เขาเป็นแฟนกันแล้วหรือ ตกลงเป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมเอ่ย เปิดตัวได้ละมั้งคู่นี้เนี่ย เล่นฟินก่อนนอนเพราะดูตลอดนี่ล่ะ เชียร์คู่นี้ครับ